มีท่านผู้ชมถามมานะคะว่า
ว่าตากมะม่วงกวนใส่ถาดทำอย่างไรแกะไม่ออกนะคะ ให้ทำแบบนี้นะ นี่ค่ะถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เล็กทำกินเองเนาะ ก็ตักใส่ถาดเลยจ้า กวนมะม่วงให้ข้นนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปประมาณนี้เลยนะ อีกนิดนึงนะคะ คือปัญหาคือเราใส่บางเกินไปนะคะ มันก็เลยแกะไม่ออก ก็เลยติดถาดแล้วก็ให้ดูด้วยว่าตากกี่แดดนะคะ ถ้าแดดจัด มากๆแล้ว ถ้ามะม่วงเริ่มที่จะแห้งนะคะ ให้เรามาเก็บเลย นี่ค่ะ อีกถาดหนึ่ง ใส่ลงไปเลย เก็บให้หมดนะคะ ข้นๆก็ เป็นแยมมะม่วงได้เนาะ ใครที่ไม่ชอบแห้งมากนะคะ พอที่จะลอกได้ก็เก็บได้เลย ประมาณนี้นะคะ อย่าให้แห้ง ประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่าให้บางเกินไปเนาะ อันนี้ตากใส่ถาด ด้านนู้นเป็นใส่พลาสติกแบบกลมๆนะคะ แกะง่ายเดี๋ยวไปดูกันนะคะ รายละเอียดต่างๆ อยู่ในคลิปนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจะมาตอบคำถามหลายๆอย่างนะคะ สำหรับคนที่ทำส้มแผ่นหรือว่าเป็นมะม่วงกวนนะคะ เล็กจะชอบตากแบบนี้นะ กลมๆวันนี้จะมาตากให้ดูด้วยนะคะ มีหลายท่านถามมาว่าลอกไม่ออกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราตากกี่แดดนะคะ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆนะคะ ก็ตากประมาณ2แดดนะ อันนี้ก็คือเล็กชอบแบบไม่แห้งมากนะคะ นี่ ก็จะทำแบบม้วนแบบนี้นะ แล้วก็เก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะ ชอบตากแบบนี้ใส่พลาสติกนะคะ ก็คือมันแกะออกมาแล้วลอกออกมาแล้วเราก็ สามารถที่จะม้วนม้วนม้วน ได้เลยนะคะ นี่ ถ้าตากใส่ถาดก็มีค่ะ แบบนั้นเรา จะต้องมาตัดอีกทีหนึ่งแล้วแต่ความชอบนะคะ นี่เราก็เก็บใส่กล่องไว้ได้เลย นี่ค่ะ บางคนบอกว่าแกะไม่ออก สาเหตุนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เทลงบางเกินไปนะคะ นี่มันจะแกะง่าย นะคะ ก็ม้วน แบบนี้เลย มันมีหลายคำถามมากนะคะ ที่ ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ นี่เราใช้มีดในการ แกะช่วยนะคะ มันจะเร็วขึ้น ก็คือสีของมะม่วงแผ่นที่ได้มันจะออก สีแบบนี้นะคะ ถ้ามันได้แล้วจะสีเหมือนน้ำผึ้งนะ แล้วก็ของเล็กทำอ่ะ คือไม่เติมแป้งนะคะ เป็นมะม่วงล้วนๆ แล้วก็เติมแค่เกลือ น้ำตาลก็ไม่เติมนะคะ เราเอาความเปรี้ยวความหวาน จากมะม่วงของเราเลย นะ เนี่ยค่ะ ก็จะลอกออกง่ายๆแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเล็กขอไปลอกออกให้หมดก่อนนะคะ อ่ะ ให้ดู อันนี้เดี๋ยวมาตากให้ดูใหม่นะคะ แล้วก็นี่ ค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ เนี่ยตากลงพลาสติก เดี๋ยวเล็กขอไปลอกให้หมดก่อนแล้วจะมาตากให้ดูนะคะ การตากการพับนะคะ แล้วแต่ว่าความชอบบางคนก็ทำเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็พับลง มาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ส้มแผ่น แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็วางลงแล้วแต่ความชอบจ้า ทีนี้มาถึงขั้นตอนการตากนะคะ วิธีการกวนก็คือสมมติมะม่วงเราเนื้อมะม่วงประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เราคนไปให้มะม่วงลดลงประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ให้มันข้นนะคะ คืออย่าเอาแบบเหลวๆนะ กวนจนได้นะคะ แล้วเวลากินอ่ะท้องเราจะไม่เสียเนาะ โอเคมาตากกันนะคะสำหรับเล็กก็คือจะทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดลงไปเยอะนะคะ เวลาที่เรา ลอกออกมันจะลอกง่ายค่ะ ถ้ามันแบนมากมันลอกยากนะคะ ก็คือเทลงไปแบบนี้เลย นี่ยังถือว่าใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้นะคะ ก่อนหน้านี้ บางคนเขาจะทำเล็กๆ แล้วก็พับเป็น รูปใบพัดนะคะ แบบนั้นก็ได้ นี่ เดี๋ยวมันจะไหลไปเองนะคะ ไม่ต้องกดเยอะ ถ้าแดดจัดนะ มันจะแห้งไวก็ประมาณแดดถึง2แดดก็พอนะคะ อย่าให้เหลวมากเนาะ ส่วนใครที่ตากแบบใส่ถาดใส่จานนะคะ ให้หนาหน่อย แล้วแดดต้องกล้าจริงๆนะคะ วันที่แดดจัดอะทำเลย มันถึงจะแห้งไวแล้วก็การแกะก็ไม่ติดนะคะ ถ้ามันบางมากมันจะติด อันนี้คือมาตอบคำถามคนที่ถามไว้นะคะ สำหรับคลิปของปีที่แล้วนะคะ ที่เล็กทำไว้ วิธีการกวนมะม่วงหรือทำส้มแผ่น เนี่ยประมาณนี้ค่ะ หยอดลงไปแบบนี้เลย เวลาทำเราไม่ต้องทำหม้อใหญ่เนาะสำหรับคนที่ ไม่มีแบบพื้นที่ในการตากเยอะ แล้วทำทีละน้อยแบบนี้ตากง่ายด้วยนะคะ เก็บง่าย หยอดลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบแบบเล็กๆก็ครึ่งทัพพีนะคะ แบบนี้เลย เนาะนี่ มันก็จะพับง่าย เนาะ ของเล็กนี่จะทำแบบเสร็จเร็วๆ อันนี้เราไม่ได้ทำขายนะคะ ทำไว้กิน เวลาที่ไม่มีแล้วก็แจกญาติๆนะคะ นี่แบบนี้ ค่ะ มาทำให้ดูแล้วนะคะสำหรับคนที่ขอมา เนาะวิธีการตากมะม่วงง่ายๆนะคะ วิธีเก็บก็ทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เจอแล้วก็มาตอบคำถามแล้วจากที่ทำมาหลายหม้อหลายครั้งแล้วนะคะ ก็จะทำแบบนี้เนาะค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะทุกคนรับรองว่าอร่อยมากๆเลย แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ